โยโยโยสวัสดีครับทีมดอนฮวนนะครับวันนี้ Donjuanreturn พอดแคสต์มาถึง EP ที่
50 แล้ว
10
เย้ วู้
โอ้โห เพิ่มแป๊บๆนะฮะ
เนาะ
เราทำมาครึ่งร้อย
1 ปีผ่านไป
อะไรกันครับเนี่ยคุณภูครับ
ครับ
คุณกับผมนี่อะไรกันครับมันมาถึง EP นี้ได้ยังไงฮะ ตอนแรกเรากล่าวว่าเราจะทำกันขำๆเนี่ยฮะ
มันไม่ขำแล้วสิพี่
ไม่ขำกันนะฮะ
มันจริงจังมากเลยนะเนี่ย
อันนี้มันจริงจังนะฮะ
ใช่
สมาชิกหลายๆคน คนที่สนิทกับพี่นะไลน์มาถามพี่แบบพี่ตุลครับพี่มีเรื่องอะไรมาพูดกันเยอะแยะขนาดนี้ครับแล้ว EP แต่ละ EP มันไม่ใช่แค่5นาทีอ่ะ
อืม
มันครึ่งชั่วโมง30นาที25นาทีบ้างบาง EP 40นาที
ใช่ แต่เราก็คุยกันเหมือนแป๊บเดียวเนาะ
มันก็แป๊บเดียวจริงๆนะ
แล้วประเด็นคือก็มีคนมานั่งฟังเราเนาะ
<laughs> ก็ขอบคุณมากนะฮะที่ฟังเรามากันจนถึง EP ที่50เนาะ
<laughs> จริง
นะก็พี่กับภูเนี่ยก็ตั้งใจว่า จะทำให้มันแบบว่าดีที่สุดแล้วก็จะทำไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะถึง
อืม
EP 1000 กันไปเลยดีกว่า
อ่า
ฮะก็นะฮะก็ติดตามกันนะครับแล้วก็จะมีรายการใหม่ๆตอนนี้ก็ถ่ายรายการใหม่ไปรายการหนึ่งแล้วนะฮะ
ใช่
เดี๋ยวอุบไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อย
ครับ
ทุกคนก็จะได้ดูกันนะฮะ
อืม
ส่วน EP นี้นะครับก็ มัน topic อะไรวะ
ก็ Friendzone ไง
อ๋อ Friendzone Friendzone ก็คืออย่าจีบแบบนี้
อืม
เพราะว่าถ้าจีบแบบนี้คุณจะอยู่ใน Friendzone
อืม
นะฮะ ภูเคยมีประสบการณ์อยู่ใน Friendzone ไหม เคยไหมผู้หญิง
โอ้โห สมัยบูผิวนี่บ่อยบ่อยจนแบบ โอ้ยกูหน้าตากูไม่ได้ช่วยหาอะไรกูเลยคืออาจจะมีชอบบางคนแต่คนที่เราชอบอะเสือกให้กูเป็นเพื่อน
<laughs> <laughs>
เออ
ทุกคนตอนที่พี่เป็น nice guy นะบูพิว ผู้หญิงสวยๆที่พี่ชอบก็ให้พี่เป็นเพื่อนกันหมดให้พี่เป็นเพื่อนหมดตุนเธอน่ารักจังเลยนะ
ใช่ เออชมชมอ่ะชมชม
เธอน่ารักมากเลยนะแต่เราเป็นเพื่อนกันเถอะ
จริง
<laughs> What the fuck
ฝัก อับมาก
มันคืออะไรครับ ผมไม่เข้าใจครับ
Nature is immoral เหรอ
<laughs> Nature is immoral นะฮะมันอย่างนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้พี่เขียนมาประมาณ 6-7 ข้อนะเดี๋ยวพี่จะบอกว่า อย่าทำแบบนี้ เพราะว่าถ้าเราทำแบบนี้ผู้หญิงจะจัดเราอยู่ใน
อ่า
Friendzone
โอ้
นะฮะก็คืออย่างแรกเลยนะ ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกว่า โดยเขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกของเรา
อืม
เราไปไล่ตามผู้หญิง
อืม
เราไปทำให้รู้สึกว่าไปทำให้ผู้หญิงเขารู้สึกว่าเขาอะดีกว่าเราเขาเหนือกว่าเรา
อืม
เขาไม่คู่ควรกับเรานั่นคือสิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ทำนะ
อืม
ที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเขาดีกว่าเรานะเราไปบูชาขึ้นหิ้งเขาเทิดทูนเขาไว้เหนือแท่น
ไว้ข้างบนบนแท่นแล้วกราบไหว้บูชา
ข้างบน แท่น กราบไหว้
อย่างนี้
3 ครั้ง
3 ครั้ง <laughs> อ้าว
นะฮะ ก็คืออย่างนี้ครับผู้หญิงเป็นอะไรครับ
Hypergamy
ถูกต้องครับ <laughs> ก็พูดกันทุก EP นะ
จน ใช่เลยรู้เลย
ผู้หญิงเป็น hypergamy นะครับเพราะฉะนั้น ผู้หญิงไม่เอาคนที่สถานะต่ำกว่าตัวเขาเสมอนะครับ แต่ มันก็ไม่ใช่ว่าทุกเคสทุกเคสจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะมันอาจจะเป็น 90% 92% ประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนี้
อืม ครับ
มีบางคนแย้งมา มีบางคนแย้งมานะครับพี่ครับผู้หญิงเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม
100% หรอฮะเอ้าพี่ก็บอกมันก็แน่นอนอยู่แล้วมันไม่ใช่ 100% แต่ว่าส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้น
ใช่
เข้าใจป่ะ เราไม่ใช่ว่าพูดถึงว่า hypergamy ครับผู้หญิงทุกเคสทุกสถานการณ์จะเป็นแบบนั้นหมดไม่ใช่
โอ
มันเป็นโด้ยรวมส่วนใหญ่
มันไม่มีอะไรที่เป๊ะขนาดนั้นถ้าเราจะมาหาความเป๊ะอย่างนี้มันโอ้ยากมันไม่ใช่แต่โดยส่วนใหญ่
โดยทั่วไปแนวโน้มเข้าใจคำว่าแนวโน้มป่ะคือพี่อธิบายอย่างนี้นะ
อืม
สมมุติว่าพี่บอกว่าผู้ชายสูงกว่าผู้หญิงอ่ะ
อืม
คุณจะแย้งไหมว่าไม่จริงครับพี่ ผู้หญิงบางคนสูงกว่าผู้ชายครับเอ้ามันก็แน่นอนอยู่แล้วถูกป่ะ
ใช่มันก็ต้องมีคนที่สูงกว่า
ผู้หญิงบางคนสูงกว่าผู้ชายใช่แต่โดยรวมอ่ะ โดยรวมแล้วผู้ชายสูงกว่าผู้หญิงถูกไหม
โดยส่วนใหญ่
ถ้าเอาผู้ชาย100 คนมาเทียบกับผู้หญิง100 คนอ่ะผู้ชายส่วนใหญ่จะสูงกว่าผู้หญิงถูกไหม
อ่า
อ่ะนั่นน่ะสิ่งที่เราพูดกันในเรื่อง
80%ถึง90
ของ hypergamy ถูกต้องครับ
อืม
คือส่วนใหญ่มันเป็น general truth ความจริงโดยทั่วไป
อืม
ไม่ใช่ว่าทุกเคสทุกเคสมันต้องเป็นยังไงครับพี่ทุกเคสถ้าคุณจะหาข้อแบบว่าข้อที่มัน ไม่ตรงกับทฤษฎีเป๊ะๆเป๊ะๆเงี้ยมันก็หาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่าจริงจริง
ใน โลกเนี้ย
ไม่แต่ที่สิ่งแน่ๆเลยอะที่เราปลูกฝังก็คือเราสอนให้ผู้ชายมีคุณค่าและก็มี
ใช่
SMV สูงขึ้นซึ่งมันก็ดีแก่ตัวเขาอยู่แล้วและมันเพิ่มโอกาสในการให้ผู้หญิงมาชอบเรามากขึ้น
ถูกต้อง ถูกต้องครับ เราสอนให้
อืม
ผู้ชายเป็นผู้ชายที่มีคุณภาพสูง มีคุณภาพทำตัวให้มีคุณภาพอ่ะเดี๋ยวคุณจะได้ผู้หญิงมีคุณภาพเอง
ใช่ ทัวร์
นะฮะมันเป็นอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวกลับมาเข้าเรื่อง Friendzone กันนะฮะ
อืม
ก็คืออย่างแรกต้องบอกว่าโดยจิตใต้สำนึกเนี่ยเราถูกสอนมาให้ไล่ตามผู้หญิง
ไล่ตาม
เราถูกสอนมาให้เราจะต้องบูชาผู้หญิงไว้เหนือหิ้งแต่ด้วยความเป็น
อืม
hypergamy
อืม
ทำให้เขาปฏิเสธเรา
อ๋อ
ปฏิเสธคนที่เอาบูชาเขาไว้เหนือหิ้งนะ
อืม
ธรรมชาติอย่างที่บอกว่า nature is immoral นะ nature is immoral ธรรมชาติไม่สนศีลธรรมนะครับเราทำดีกับผู้หญิงให้ตายยังไงถ้า SMV เราไม่ถึงอ่ะ SMV เขาไม่เห็น SMV เรา เขาก็ไม่ได้รักเรากลับนะฮะความดีความชัดเจนการ take care ไม่ได้ทำให้ผู้หญิงรักเรากลับ
อืม
นะอันนี้พูดกันโดยตรงชัดๆเลยประมาณ 99% มักจะเป็นอย่างนั้น นะฮะโอเค ข้อหนึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าเรากำลังไล่ตามผู้หญิง
อืม
ลองถามตัวเองเราเคยแบบมานั่งถามตัวเองไหมว่าเฮ้ยกูไล่ตามผู้หญิงเปล่าวะ กูทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเขาดีกว่ากูเปล่าวะเขาอยู่เหนือกว่ากูเปล่าวะ เคยมานั่งคิดไหม
อืม
ผู้ชายส่วนใหญ่จะไม่รู้ตัวคือพี่ก็จะบอกว่าเขาทำไปโดยที่เขาไม่รู้ตัวเช่นข้อหนึ่งนะ คือรอผู้หญิงตอบแชท
อ่ะเคย
รอเวลาเราเขียนอะไรไปรอเดี๋ยวผู้หญิงไม่ตอบสักทีไอ้เหี้ยเมื่อไหร่จะตอบวะ
หงุดหงิด
รอทั้งวันไม่สมาธิไม่ได้อยู่กับสิ่งอื่น
อืม
สมาธิจดจ่ออยู่กับ text chat ของผู้หญิง
เข้าใจแล้ว
นึกออกไหม
อืม
นั่นคือการไล่ตามผู้หญิงโดยจิตใต้สำนึกโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
โอ้โฮ
มันเป็นสิ่งที่อยู่ลึกๆข้างในจิตใจนะ
น้องว่ามันการรอแบบนั้นมันส่งผลเสียนะเพราะหนึ่งเราเสียเราไปบ่มเพาะนิสัยของ Nice Guy เข้าไปในตัวเอง
ใช่
และสองคือเราเนี่ย เหมือนกับว่าเราแทนที่เราจะต้องออกไปล่าสัตว์ออกไปแบบ
อืม อืม
เขาเรียกอะไรไปหาทรัพยากรออกไปทำให้ตัวเองชีวิตตัวเองดีขึ้น
ทำชีวิตให้มันสำเร็จ
ด้วย SMV จริงๆเนี่ยแก่นจริงๆเนี่ยที่เราต้องทำเนี่ยเราไม่ทำเรามามัวอยู่โอ๊ยรอผู้หญิง
รอ text รอแชท
มันเป็นความรักด้วยความอ่อนแอจากจุดที่อ่อนแอ
แล้วพอผู้หญิงตอบกลับมาโอ้ยโหยรีบตอบกลับเลยเว้ยเดี๋ยวแม่งไม่ได้คุยเดี๋ยวผู้หญิงไม่ตอบ
ใช่ โอ้แล้วแบบดีใจโอ้เหมือนยิงประตู
พี่จะบอกงี้นะครับ
<chuckles>
มันยิงประตู
เราอาจจะ acting เวอร์ไปนิดหนึ่งไงแต่ว่า เปรียบเปย <chuckles>
การที่ผู้หญิงตอบแชทเรากลับมา ไม่ใช่ความสำเร็จในชีวิต นะไม่ต้องดีใจขนาดนั้น
อืม
นะ
โอ้ <chuckles> ยิงประตู ภาพนี้วนกลับมาเลย เดี๋ยวอย่าล้อกูนะ <chuckles>
คือผู้หญิงอ่ะเขาชอบคุยกับคนอื่นอยู่แล้วเขาชอบคุยกับคนเขาเป็น เพศที่แบบว่าสามารถคือเขาชอบเมาส์มอยอ่ะเข้าใจไหมนั่นคือสิ่งที่เป็นธรรมชาติของผู้หญิงเพราะฉะนั้นในการที่เขาคุยกับคุณอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าเขาชอบคุณครับ
อืม
นะเขาอาจจะคุยกับคุณด้วยสาเหตุอื่นๆก็ได้ เช่นอาจจะจัดคุณไว้ในเบต้าบัก <laughs> นะซึ่งพี่อธิบายไปแล้วในคอร์ส
อืม
hypergamy นะครับถ้าสนใจก็ไปลงกันนะฮะ
อืม
ข้อหนึ่งนะฮะที่เราจะโดนจัดอยู่ใน friend zone แน่ๆก็คือการที่เรานั่งรอเท็กซ์ทั้งวัน
ครับ
เพราะเมื่อเรารอเท็กซ์ทั้งวันเนี่ย มันจะทำให้เราเป็น nice guy โดยอัตโนมัติ
อืม
นะแล้วผู้หญิงจะจัดเรา friend zone แน่ๆแน่นอน นะฮะส่วนข้อที่2ก็คือ
อืม
พี่ก็เคยบอกไปแล้วนะฮะ ก็คือการที่เราไม่กล้าพูดในสิ่งที่เรารู้สึก หรือในสิ่งที่เราคิดเพราะเราว่าเรากลัวมันจะไปขัดแย้งกับผู้หญิงแล้วเมื่อขัดแย้งกับผู้หญิงปุ๊บเดี๋ยวเขาจะไม่ชอบเรา
อืม เออกลัวเขาไม่ชอบเราเนี่ยอันเนี้ยเขายิ่งไม่ชอบเรา
อย่างที่พี่บอกเราเมื่อ EP ที่แล้ว
อืม
ไอ้แบดบอยคนนั้น แม่งเฟรมแม่งขัดแย้งกับผู้หญิงตลอด สรุปไปเที่ยวกันปุ๊บผู้หญิงกลับบ้านกับมันครับตอนผับปิด
อืม อืม
ผู้หญิงกลับบ้านกับมันผู้หญิงชอบมันโดยทั้งที่มันขัดแย้งกับผู้หญิงทั้งคืนเลย
ไปขัดแย้งกันต่อไงผู้หญิงมามึงมาขัดแย้งกับกูต่อมา
ว่า ต่อกันที่ห้อง <laughs> อะไรอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นไอ้แบดบอยคนนั้นมันไม่กลัวที่จะพูดในสิ่งที่มันคิดที่มันรู้สึกนะ
<laughs> อืม
มันแซวผู้หญิงด้วยซ้ำมันกล้าว่าผู้หญิงด้วยซ้ำแต่พี่ไม่ได้บอกหมายความว่าให้ทุกคนไปทำแบบนั้นตามแบดบอยนะ พี่หมายความว่าให้เรามีเฟรมแข็งแรง
อืม
การที่เราไม่กล้าพูดในสิ่งที่เราคิดเนี่ย คือเฟรมเราอ่อนครับ
เข้าใจ
ผู้หญิงไม่เอาคนผู้ชายคนเฟรมอ่อนนะอ่อนปวกเปียก
อืม
ปวกเปียกปวกเปียกนะฮะเขาต้องการสิ่งที่มันเข้มแข็งแล้วใครไลน์มันเนี่ย <laughs> อย่าเพิ่งไลน์มาสิ <laughs> นะฮะ ไม่กล้าพูดในสิ่งที่เขาคิดนะฮะซึ่งเป็
อืม อืม
นตอนสมัยที่แม่งโอ้โห เป็น nice guy ใหม่ๆนะไม่ใช่ nice guy ใหม่ๆอ่ะตอนที่ก่อนที่จะเป็นมาเป็นแบบว่าเปลี่ยนตัวเองเป็น red pill เนี่ยนะเป็นแน่นอนผู้ก็ต้องเป็น
เป็นเป็นเป็น
ทุกคนเป็นหมด
เป็น
ฮะนั่นคือ
เยอะมาก
ถ้าเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องทำไงผู้
ก็ควร
ถ้าเราไม่กล้าพูดในสิ่งที่เราคิดเนี่ย
ถ้าเราไม่กล้าพูดในสิ่งที่เราคิด หนามยอกมันก็ต้องหยามบ่งนะถ้าพูดตรงๆอ่ะมันถ้าจะตอบกำปั้นทุบดินเลยก็คือเราก็ต้องกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมาเราไม่ชอบอะไรต้องกล้าพูดไปเลย
คือพี่จะบอกอย่างนี้นะฮะ
จริง
มันลึกๆแล้วนะการที่เราไม่กล้าพูดในสิ่งที่เรารู้สึกอ่ะมันมาจากการที่เราไม่ชอบตัวเราเองด้วย
ๆอืม
นะเมื่อเรามองตัวเราเองในกระจกเนี่ยเรารู้สึกว่า เราไม่ได้ รู้สึกภูมิใจในคนที่มันอยู่ในกระจกว่ะ นึกออกปะเรารู้สึกเพราะฉะนั้นพอเราเจอผู้คนเมื่อเราไม่ภูมิใจนั่นเอง
อืม
เราก็ไม่กล้าที่จะพูดในสิ่งที่เป็นตัวเรา เราก็ไม่กล้าในพูดในสิ่งที่เราเป็นความคิดของเราเพราะเราไม่ได้ภูมิใจ
อืม
ในความเป็นตัวเรา นึกออกไหม
อ่าเข้าใจ
มันจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
คือเรายังไม่ให้ค่าในสิ่งที่เราคิดเลยอะแล้วใครจะมาให้ค่าในสิ่งที่เราคิดได้
ผู้อธิบายดีใช่เป็นแบบนั้นนะฮะ แล้วพี่จะกดอะไรฮะ
พี่จะกด อ่ะเลือกสักอัน
อันนี้ฮะ <laughs> นะฮะ เราต้องให้ค่าให้คุณค่ากับตัวเราให้คุณค่าความคิดของเราให้คุณค่ากับสิ่งที่เรารู้สึกการที่เรารู้สึกสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะมันส่วนใหญ่มันจะไม่ได้ผิดมากนักหรอก
อืม
นะส่วนใหญ่เราไม่ต้องไปคำนึงอะไรมากนะเรารู้สึกสิ่งไหนเราสามารถพูดไปได้
ใช่
ยืนหยัดในความเชื่อของตัวเองไปเลย
ถูก
นะฮะนั่นคือข้อ2นะครับ
อืม
ยืนหยัดในความเชื่อของตัวเองถ้าเราไม่กล้าพูดในสิ่งที่เราคิดผู้หญิงอ่ะสมมุติ ภูมาจีบพี่ พี่ก็จะรู้ได้เลยว่าเฟรมอ่อน
ใช่
เพราะเขายังไม่กล้าเป็นตัวเขาเลย
ถูก
นะฮะ
ใช่
มันเป็นอย่างนี้นะครับ ผู้หญิงเป็นอย่างนี้ครับ ส่วนข้อ3นะครับก็คือ เราให้ validation ง่าย ใช่ไหม เราให้การเอาอกเอาใจผู้หญิงนั้นง่ายโดยที่ผู้หญิง ยังไม่ได้พิสูจน์
อื
ว่าเขาสมควรที่จะได้รับมัน
ม
แค่เขาสวยอ่ะเอาแค่เขาสวยเราก็ยอมเขาหมดแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า
เออ
เราไม่ได้แบบว่ามีมาตรฐานในการชอบผู้หญิงเลยอ่ะ
อืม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 
ชอบคนง่ายอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
ชอบผู้หญิงง่ายให้ validation ผู้หญิงง่ายให้ง่ายให้เร็วให้บ่อย
ให้ง่ายให้เร็วให้บ่อยแค่สวยก็ไปถึงที่แล้วอะไรอย่างงี้
ใช่ เอางี้นะแค่ให้ง่ายอ่ะก็แย่แล้วนะ นี่ให้เร็วอีกให้เร็วไม่พอให้บ่อยอีก
โอ้โห
<laughs> ยังไปกันใหญ่
โปรโม โปรโมชั่นน่าดูเลย
โปรโมชั่นสมมุติว่าพี่ขาย อะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
สมมุติขายรถยนต์ก็กัน
อืม
พี่ขายรถยนต์ใช่ไหม ภูมาซื้อพี่ภูดูเหมือนแบบ
อืม
ตัดสินใจหน่อยพี่ก็บอกอ๋อเดี๋ยวลดครับเดี๋ยวลดจาก1 ล้านบาทเหลือ 900,000 ครับ
อืม
ภูก็คิดอ๋อเดี๋ยวลดครับเหลือ 750,000 ครับ
อืม
ภูก็ยังคิดอยู่อ๋อเดี๋ยวลดอีกครับเหลือ 200,000 ครับ
อืมผมว่ามันยังแพงไปอยู่นะ
<laughs> คือเห็นป่ะ พี่ให้ validation ภูตลอด โดยที่ให้ง่ายให้เร็วให้บ่อยมันทำให้ไอสิ่งที่พี่ขายอ่ะ แม่งไม่มีค่า
ใช่คุณค่าต่ำ
<laughs> คุณค่าต่ำว่า
เออ รถคันนี้แม่งกูเราก็ไม่มั่นใจแล้วโอ้ไอ้เหี้ยผู้หญิงจะคงจะรู้สึกว่าไม่มั่นใจในรถคันนี้ไอ้เหี้ยกูขับไปแล้วล้อมันจะหลุดไหมวะอะไรเงี้ย
รถมันห่วยป่ะวะแม่งลดให้กูจัง
เออ เออเซลล์มันยังไม่ให้คุณค่าในรถตัวมันแพงเลยอ่ะ
แต่ก่อน มีคำพูดหนึ่ง ที่พี่ฝังในหัว
อืม
มีคนเคยสอนพี่ เราต้องเอาใจผู้หญิงมากๆผู้หญิงเขาถึงจะรักเราเราต้องแคร์ความรู้สึกผู้หญิง
อืม อืม
อ่ะ เมื่อมึงสอนกูอย่างนี้ ก็ทำสิครับตอนเด็กมันวิเคราะห์อะไรยังไม่ค่อยเป็นก็ทำในสิ่งที่คนเขาพูดกัน นะ
อืม
ทำครับเอาใจอุ้ยสงสัยเรายังเอาใจเขาไม่พอเอาใจเพิ่มอุ้ยสงสัยเรา
เออ
take care เขาไม่พอ take care เพิ่ม เห็นไหม value แม่งยิ่งลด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 
แล้วนี่ด้วย ต้องดีเอ้ยคนคนนู้นคงดีกว่าเรา
เรายังดีไม่พอ
พอไปดูจริงๆพอไปดูจริงเอ้ยเหี้ยมึงกูว่ากูดีกว่ามึงนะเออทำไมแล้วเป็นหลายครั้งกูก็งงกับตัวเองเหมือนโดนตบโดนลากไปตบหลายครั้งตบจะเบี้ยป้าเบี้ยป้าเฮ้ยกูก็ดีกว่ามันอีกนะทำไมไปเอามันกูแพ้ทุกครั้งเลย เออ
คือพูดง่ายๆลดแลกแจกแถมเยอะ
อืม
validation เนี่ยสำหรับ nice guy เนี่ยลดแลกแจกแถมเยอะแล้วเมื่อคุณ มีโปรโมชั่น validation อย่างนี้บ่อยๆผู้หญิงเขาจัดคุณอยู่ใน friend zone ครับ
อืม
เนื่องด้วยความ hypergamy
yeah
you know
โอเค
นะฮะก็นั่นแหละครับคือ คือต้อง qualify ผู้หญิงครับเหมือนที่พี่พูดใน
อืม
EP ที่แล้วนะฮะไอคนที่มันดึงดูดผู้หญิงอ่ะมัน qualify ผู้หญิงนะครับใครอยากรู้ qualify คืออะไรนะครับกลับไปฟัง EP ที่ผ่านมานะฮะนั่นคือข้อ3ข้อ4ก็คือ one itis ครับ
One itis
one itis ก็หมายความว่าเราบูชาผู้หญิงคนนี้คือสุดยอดของสุดยอดที่เราจะมีได้แล้วเราไม่สามารถหาคนที่
อืม
perfect ไปกว่าเธอได้แล้วในชีวิตนี้
อืม
และเมื่อเรามีความคิด แบบนี้เมื่อไหร่นะครับเราจะแสดงความ เขาเรียกว่า mindset ที่ ขาดแคลนออกมาทันที
โอ้
และเมื่อคุณมี mindset ที่ขาดแคลน mindset ที่แบบว่าเธอสุดยอดฉันขาดเธอไม่ได้นะ
เธอคนเดียวเท่านั้น
เธอคนเดียวเท่านั้นถ้าฉันไม่ได้เธอเนี่ยในชีวิตนี้ฉันตาย
ฉันดิ้นแดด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 
แดดแดดกระเดวกระเดว <laughs> ฉันจะไม่มีความสุขเลย
อืม
ถ้ามี mindset อย่างนี้นะครับแล้วผู้หญิงรู้สึกได้แบบนี้นะถ้าผู้หญิงรู้สึกได้แบบนี้นะ
อืม
เขาไม่เอาครับเพราะว่าผู้ชายที่ mindset อย่างนี้หมายความว่าเขาไม่มี pre-selection
Pre-selection
pre-selection สำคัญยังไง pre-selection ก็หมายความว่าคุณเป็นที่ต้องการของผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่า
อืม
ถ้าสมมุติคุณไม่มี pre-selection คุณไม่ได้เป็นที่ต้องการของผู้หญิงคนอื่น ผู้หญิงคนที่คุณจีบอยู่เขาก็จะไม่ถูกโน้มน้าวให้ชอบคุณครับ
อืม
เพราะว่าอะไรภู
เขาก็จะไม่เชื่อมั่นว่า
เออ
เหมือนรถเรื่องรถเมื่อกี้ว่าไอ้เหี้ยรถคันนี้มันมีคนหลายคนมาอยากซื้อหลายคน
เออ เออมาซื้ออ่ะ
ใช่เขาก็จะไม่มั่นใจในเราแล้วมองว่าคุณค่าต่ำรถคันนี้อย่าซื้อเลย
อืม ใช่ ใช่ครับ เมื่อคุณมี one itis เท่ากับว่าคุณไม่มี pre-selection คิดแบบนี้นะ one itis เท่ากับไม่มี pre-selection
No pre-selection
you know และเมื่อมีไม่มี pre-selection เท่ากับเป็นหมา <laughs> อยู่ใน friend zone คอยเป็นหมาน้อยตามผู้หญิงอยู่ใน friend zone ผู้หญิงอาจจะเก็บคุณไว้ใน friend zone ก็เนื่องจากเขาสามารถใช้ประโยชน์จากคุณได้
ใช่
เช่นเขาอาจจะให้คุณไปซื้อของอะไรให้เขาหรือว่า
เลี้ยงข้าว
เลี้ยงข้าวคอยไปก็ไปส่งเขาเขาได้ประโยชน์นี่เขาไม่เสียประโยชน์ในการที่จัดคุณอยู่ใน friend zone
โอ้กลายเป็นไมเกมอีกนะ
คือพูดง่ายๆคุณลงทุน 100% แต่เซ็กคุณ 0% ใช่ไหมคุณต้องลงทุนทั้งเวลาและจิตใจและความสัมพันธ์และทุกอย่างที่คุณมีเพื่อผู้หญิงคนนี้
อืม อืม
100% แต่ผู้หญิงเขาไม่ได้ ตอบแทนคุณกลับมาด้วยความลงทุนที่มันเท่าเทียมกัน
อืม
นะความพยายามไม่เท่ากันคุณพยายาม 100% ผู้หญิงเขาไม่ต้องพยายาม เขาก็ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ นะนั่นคือ one itis นะฮะ คือคุณขาดเธอไม่ได้ ถ้าคุณรู้สึกอย่างนี้เมื่อไหร่นะฮะ คือพี่ไม่ได้บอกว่า คือคนมันจะตีความหมายอย่างนี้นะเดี๋ยวอธิบายชัดๆก่อน คนมันจะตีความหมายว่า ถ้าสมมุติ เราจะไม่มี one itis เนี่ยเราต้องรู้สึกว่า เอ้ย ผู้หญิงแม่งไม่มีความหมายแม่งไม่มีคุณค่า
สุดโต่งอีก
สุดโต่งอีก สุดโต่งไปด้านนั้นอีก ประมาณว่าไม่ต้องแคร์ผู้หญิงเว้ยเราเป็นเพย์บอยแล้วโอ้ย
อืม
ฟันก็ทิ้งได้ตลอดสบาย แม่งสุดโต่งอีกไม่ได้หมายความอย่างนั้น การที่เราไม่มี one itis เราต้องรู้ตัวกันว่าเฮ้ยถ้าผู้หญิงคนนี้ เขาไม่ได้พยายามเท่าที่เราพยายามอ่ะเราก็มีทางเลือกที่สามารถไปหาคนอื่นๆได้มันแค่นั้นมันคือความคิดแค่นั้น มัน concept มันแค่นั้น
อืม จบ
ไม่ได้หมายความว่ากูไม่แคร์ผู้หญิงเว้ยกูจะต้องไปฟันผู้หญิงคนอื่นล้างแค้นมันเว้ยแม่งกลายเป็นแค้นผู้หญิงไปอีกนะ
<chuckles> อืมอืมอืม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะฮะนั่นคือ one itis
ครับ
นะครับข้อ4นะครับ ส่วนข้อ5นะฮะกี่นาทีครับ19โอ้ยเร็วเหลือเกิน
อืม
ข้อ5นะครับคือเรา needy
อืม
เรา needy เราอยากเจอผู้หญิงตลอดอยากอยู่ใกล้ๆเพราะถ้าเราไม่ได้อยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยกลัวว่าผู้ชายคนอื่นมันจะคาบไปกิน
อ๋อ
ต้องเช็คโทรหาทุกวันทุกๆ3ชั่วโมง
อืม
ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ เช็คอยากคุยกับผู้หญิงตลอดเราว่างที่จะเจอเธอเสมอตลอด ไอ้ผู้ชายแบบเนี้ยก็เหมือนกันก็โดนจัดอยู่ใน Friendzone
อืม
เพราะว่ามันแสดงคุณสมบัติที่ดิ้นรน
ดิ้นรน
ความ needy ความที่มันคุณค่าต่ำออกมาหมด
อ่อนแอทั้งนั้นเลยนะ
ทุกอย่างที่มันไม่ดีอ่ะ ทุกอย่างที่ผู้หญิงไม่เอาอ่ะมันแสดงหมด
อืม
อ่ะ แล้วก็เคยที่พี่จำตัวอย่างที่พี่มีเคยเล่าให้ผู้ฟังได้ไหมไอ้ผู้ชายที่แม่งแบบว่า ให้ดอกไม้ผู้หญิง <laughs> ที่แบบว่าคุกเข่า
อ่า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  คุกเข่าเลย
วันวาเลนไทน์คุกเข่านะคุกเข่า ยื่นดอกไม้ผู้หญิง
พูดว่า
เราขอเป็นเพื่อนเธอด้วยนะ <laughs> คือมัน needy อ่ะ มัน needy อ่ะแม้แต่เศษเสี้ยวหนึ่งมันขอแค่เข้าไปอยู่เศษเสี้ยวหนึ่งของชีวิตผู้หญิงก็ยังดี
โอ้ยจงจาน
จงจานมากๆเลย
จงจานเลยเนี่ย
นะฮะ ต้องมาลงคอร์สพี่โดยด่วนเลยนะฮะ
<chuckles> จริงอันนี้จริงๆนะเนี่ย
คุณคนนั้นนะฮะถ้าดูอยู่นะฮะมาลงคอร์สพี่โดยด่วนเลยฮะ
จริง
เพราะ mindset แบบนี้ไม่มีทางดึงดูดผู้หญิงได้เลยนะฮะ
ควร อืม
แล้วคุณพี่ที่พี่เห็นนะคุณไม่ใช่คุณหน้าตาไม่ดีนะคุณหน้าตาโอเคเลย นะฮะมาลงคอร์สด่วน
จริงจริงเรียกตัวเรียกตัว
นะครับคือมันรักมาจากจุดที่อ่อนแอ
อืม
ผู้หญิงไม่เอา
อืม
อย่างที่ผู้บอก EP ที่แล้วอะไรนะจะต้องรักมาจาก สถานะที่สูง soft
ซอฟจากจุดที่เข้มแข็ง
เข้มแข็ง บางคนพี่บอกให้เฟรมแข็งแรงให้เฟรมเข้มแข็งกลับกลายเป็นเฟรมกลาง
โอ้โห
เฟรมแบบหยิ่งยโสมันไม่ใช่สิ่งเดียวกันเข้าใจไหมอย่าตีความหมายผิด เฟรมแข็งแรงไม่ใช่เฟรมกร่างไม่ใช่เฟรมนั้น soft ได้เราสามารถที่จะ soft ได้แต่ว่ามันต้อง soft มาจากจุดที่เราเข้มแข็ง
อืม
ทุกวันนี้พี่มีอยู่2เฟรม
อืม
ในการที่เราพี่ดึงดูดผู้หญิงมีอยู่2เฟรมคือ1เฟรมดุ2คือพี่แกล้งเป็น nice guy
เห็นละเห็นละ
เข้าใจป่ะที่พี่ให้ดู
แต่ทั้งสองเฟรมที่น้องเห็นมาและแกะมาเนี่ย คือภายนอกพี่อาจจะมองทำให้เป็น soft แต่ภายในพี่แข็ง
อืม
แต่คนส่วนใหญ่
อืม
พยายามทำภายนอกให้แข็งเว้ยแต่ใจข้างในมึงอะ soft
อ่อนอืม
มันก็พัง
ใช่ คือทุกอย่างมาจากใจก่อนก็ไม่รู้ว่าไงฮะถ้าใจเราไม่เป็น nice guy นะ ทำอะไรมันก็ไม่เป็น
อืมแค่นั้นเลย
พี่อ่ะ พี่บางครั้งพี่แบบว่าคิดถึง แชทไปหาผู้หญิงแบบคิดถึงผู้หญิงด้วยนะ
อืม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 
อะไรเงี้ยถ้าเป็นคนอื่นเขาจะไม่ทำกันไงกลัวว่าเดี๋ยวผู้หญิงเห็นกูเป็น nice guy วะ
ใช่สุดโต่งอีก
แต่พี่ไม่กลัวไง คืออะไรอ่ะเขาจะเห็นกูเป็น nice guy ก็เห็นไปดิ ไม่กลัว <laughs> เพราะไม่ได้เป็นโอเคไหม
อืมผู้หญิง
ไม่ได้เป็น
เขาจะรู้สึกได้เขาจะรู้สึกได้
มันเป็นอย่างนี้นะฮะก็อย่าไปกลัวการเป็น nice guy มากจนเกินไปจนที่เราไม่สามารถที่จะแบบว่าทำอะไรที่มัน soft ๆได้เลยก็ไม่ใช่อีกนะ
อืม
แต่ก็ไม่ใช่ว่า soft ตลอดจนแบบว่า <laughs> ทุกครั้งทุกวินาทีอย่างนั้นก็ไม่ได้อีกนะครับ
ใช่มันต้องพอดีเนาะสุดท้ายแล้วอะ
คือค่า default อ่ะอย่างที่พี่บอกค่า default ค่าจากที่ตั้งมาจากโรงงานอ่ะ
อืมอืมอืม
ของผู้ชายอ่ะควรจะยืนหยัดในความเข้มแข็งไว้ นะแต่ว่า soft ได้บางครั้งบางคราว soft ได้นิดหน่อย
อ่า
ฮะ
อ่าใช่
แต่ถ้าคุณเข้มแข็งถึงจุดหนึ่งแล้วไม่ว่าคุณจะ soft ขนาดไหนคุณก็จะไม่มีทาง soft มากคุณก็ไม่มีทางเป็น nice guy อีกแล้วเพราะว่าค่าของคุณ <laughs> มันอยู่ระดับนี้แล้วครับ
อืม
โอเคไหมครับ <laughs> นั่นคือ
เคลียร์
นะฮะเคลียร์ไหม โอเคนั่นคือความ needy นะฮะ ส่วนข้อ6นะครับก็คือการที่คุณยอมให้ผู้หญิงหลอกใช้ประโยชน์จากคุณ
อ
โดยการที่ผู้หญิงจัดคุณไว้อยู่ใน
ืม
friend zone เช่นแฟน คนที่พี่คบดีกว่าคนที่พี่คบแต่ก่อนกับพี่เป็นผู้หญิงเป็นนักศึกษา
อืม
หลอกใช้ผู้ชายอีกคนหนึ่งให้ทำประโยชน์ให้คอยย้ายหอให้คอยใช้รับใช้ไปนู่นไปนี่
วอร์ด
นะฮะแล้วผู้ชายคนนั้นมันอยู่ใน friend zone มาหลายปีแล้วตั้งแต่เข้าปีหนึ่งอ่ะ
อืม
จนแบบว่าจนเรียนจบมหาลัยก็ยังไม่ได้อยู่ดี
เออ
เพราะผู้หญิงเขาจัดอยู่ใน friend zone ครับเนื่องจาก ไอ้ผู้ชายคนนี้ยอมให้ผู้หญิงหลอกใช้
โอ้เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน แล้วก็ชม อืม
Very sad นะฮะอย่า คือต้องบอกอย่างนี้ มันไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่จะดีที่จะมีความเห็นอกเห็นใจผู้ชายทุกคน
อืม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 
โอเคไหม ผู้หญิงบางคนเขาก็ไม่เห็นอกเห็นใจผู้ชายโอเคไหมครับ
อืม
เพราะนั้นถ้าเขาจะได้ประโยชน์หรือว่าใช้ประโยชน์จากผู้ชายในเรื่องใดๆได้เนี่ยเขาจะทำครับ <laughs> พี่พูดอย่างนี้กันนะ
แล้วผู้ชายก็จะคิดว่าขอแค่ได้อยู่ใกล้เธอฉันก็มีความสุขที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนไอ้เพลงแต่ก่อนไม่รู้ภูเคยได้ยินป่ะ ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก
อ๋อ อืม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 
<laughs> เคยฟังไหม นะมันเป็นเพลงอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นคุณอย่ายอมให้ผู้หญิง manipulate คุณหรือว่าหลอกใช้ประโยชน์จากคุณไม่งั้น ผู้หญิงเขาจัดคุณอยู่ใน friend zone มันยังข้าม เพราะอะไรไหมทำไมคุณยอมผู้หญิงให้ใช้ประโยชน์จากคุณแล้วเขาไม่สามารถรักคุณได้ รู้ไหมมันเป็นอย่างนี้พี่อธิบายให้ฟังนะ เพราะคุณไม่สามารถปกป้องตัวคุณได้ เข้าใจไหมครับ
อืมอืม
ผู้หญิงจะมาจับคู่กับผู้ชายเนี่ยเขาต้องการให้ผู้ชายดูแลปกป้องเขาได้ในความรู้สึกลึกๆเขานะ
อืม
ไอ้สังคมสมัยใหม่ไม่ต้องพูดถึงนะว่ามันพยายามที่จะบอกอะไรเราแต่ลึกๆในใจผู้หญิงอ่ะเขาอยากให้ผู้ชายเข้มแข็งกว่าและดูแลปกป้องเขาได้ ถ้าคุณยังปกป้องตัวเองไม่ได้ตัวคุณเองไม่ได้ คุณเมื่อเขาไปจับคู่กับคุณคุณจะปกป้องเขาได้ยังไง
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้โอเคไหมนั่นคือเหตุผลที่แท้จริงนะครับว่าการที่คุณยอมผู้หญิงหลอกใช้ประโยชน์ทำไมเขาถึงรักคุณไม่ได้
อืม อืม
มันเป็นสาเหตุนี้ครับ
เพราะคุณไม่สามารถปกป้องตัวเองได้แม้แต่ตัวคุณเองเนี่ยยังปกป้องตัวเองไม่ได้เลย
เออ เออ
แล้วเขาจะมาเห็นหัวคุณได้ไง
ใช่หรือว่าคนที่แม่งชอบเปย์ผู้หญิงบ่อยๆนึกออกปะ
อืม
คนที่มันชอบเปย์ใช้เงินเปย์ผู้หญิงแล้วผู้หญิงไม่รักกลับอ่ะ คือคุณยอมให้เขาหลอกใช้ประโยชน์ให้เขาหลอกเงินคุณได้อ่ะ ตัวคุณเองเงินคุณเองคุณยังปกป้องไม่ได้อ่ะ
อืม
แล้วคุณจะเอาอะไรไปปกป้องผู้หญิงครับ <laughs> นั่นคือสาเหตุที่แท้จริงนะฮะ
อืม อืมอืม
ข้อ6นะฮะ ส่วนข้อ7นะครับข้อ7ก็คือคุณรู้สึกลึกๆว่า คุณน่ะไม่คู่ควรกับเธอ
อ่า
รู้สึกอยู่ในใจลึกๆเวลาอยู่ด้วยกัน
อืม
นะฮะเป็นทุกคนเป็นหมดเวลาเจอผู้หญิงที่ตัวเองชอบมากๆสวยมากๆเราจะรู้สึกว่า เฮ้ยกูต่ำต้อยว่ะกูไม่คู่ควรกับเขาเขามี option ที่ดีกว่า
อืม
และนั่นอ่ะเมื่อคุณรู้สึกอย่างนั้นมันก็จะส่งผ่านความรู้สึกให้ผู้หญิงรู้สึกเหมือนกัน นะแล้วผู้หญิงก็จะจัดคุณอยู่ใน friend zone นะเพราะคุณรู้สึกว่าตัวคุณด้อย
โอ้ยด้อย
กว่าเขา
เราด้อยกว่าเขาเนาะเออ
นั่นแหละครับและนั่นก็คือสาเหตุ7ประการนะครับมาสรุปกันนะครับ1คือนั่งรอเทคผู้หญิงนั่งรอแชท
อ่า
2ไม่กล้าพูดในสิ่งที่เรารู้สึก
อืม
สิ่งที่เราคิดข้อ3ให้ validation ง่ายบ่อยเร็วครับข้อ4มี one itis ข้อ5 needy ข้อ6ยอมให้ผู้หญิง manipulate หลอกใช้ประโยชน์นะฮะและข้อ7ก็คือคุณรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควรกับผู้หญิงเมื่อมีครบ7ประการนี้แล้วครับคุณจะอยู่ใน friend zone แน่นอน <laughs> หรือมีข้อใดข้อหนึ่งเยอะๆนะฮะ
ชัวร์
คุณก็อยู่ใน friend zone แน่นอน
อืม
ครับนั่นคือสิ่งที่เราสรุปกันนะครับใน EP พิเศษนี้คือ EP ที่50นะครับส่วนถ้าใครอยากลงใน Open Chat นะครับพี่จัดหนักจัดเต็มกว่านี้เยอะ
ครับ
นะแอดภูจะเข้าไปตอบด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้น QR ไว้ให้นะครับลงเลยนะครับลงใน Open Chat เลยนะครับรับรองว่ามีสิ่งเด็ดๆอีกมากมายที่จะรอคุณอยู่
ใช่
นะฮะส่วน EP นี้เราก็สรุปกันแค่นี้นะครับ
ครับ
EP ที่50ครับก็เจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผม
ครับผม
นะครับจงเป็นผู้ชายที่ดีนะฮะแต่ว่าอย่าเป็น
Nice guy guy
เพราะว่า nice guy มันเอา ไปแล้ว
Echo Echo
พบกันใหม่ EP หน้าครับ
ครับสวัสดีครับ